ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่านะครับผมสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นชุดตู้ 2 ชิ้นงานนะครับเป็นชุดในราคานะครับ 18,000 นะครับ500 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับราคานี้นะครับผมเป็นตู้ 12 นิ้ว แม่เหล็ก 180 นะครับดอกคู่นะครับผมเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับจำนวน 4 ดอกนะครับแหลมจาน 4 นิ้วนะครับผมจำนวน 4 ดอกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้สีดำแดงนะครับที่ลูกค้าเลือกมานะครับผมไม่มีคาราโอเกะนะครับในชุดนี้นะครับ มีล้อเลื่อนด้านล่างนั้นเรียบร้อยนะครับตู้ 2 ชิ้นงานนี่คือหมายถึงว่าตู้แยกชิ้นได้นะครับผมนะครับตู้กลางกับตู้เบสแยกได้นะครับผมยกขึ้นได้นะครับ สำหรับด้านหลังเราก็ออกแบบมาเป็นตู้เป็นแบบสายสเปคคอนนะครับผมเป็นแบบถอดเสียบง่ายนะครับเพื่อการใช้งานที่คล่องตัวนะครับผมในการเคลื่อนย้ายเนาะในการติดตั้งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับระบบปลั๊กไฟแยกเนาะนะครับนี่ก็เป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับที่เอาไว้ให้ลูกค้าพ่วงต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับมาดูด้านในกันครับผม โอ้โหแน่นนิดนึงนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับอันนี้คือระบบจ่ายไฟ switching เลยนะครับผมผ่าน capa 2ลูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมขับ sub นะครับ1ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นแอม ขับเสียงกลางนะครับ1ตัวนะครับเป็น class D 4 channel นะครับผม ด้านบนแล้วก็จะมีพัดลมนะครับระบายความร้อน1ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จัดส่งไปนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมนะครับส่วนไฟนะครับผมตามสเปคทุกอย่างนะครับ สีฟ้าทะเลนะครับ ส่วนของปีคาราโอเกะนะครับผมได้เจาะไว้ให้แล้วนะครับผมนะครับเผื่อลูกค้าใส่ก็แกะแผ่นนี้ออกนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับตู้นี้ก็เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมๆกันนะครับเบสลั่นๆนะครับในงบนี้นะครับผมปกติชุดนี้ก็ราคา 19,000 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับลูกค้าไม่เอาคาราโอเกะนะครับก็ลดให้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงรีวิวส่งงานลูกค้ากันเลยครับผมในชุดนี้นะครับ
คนมาก็มาคนไปก็มาคงไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงที่ไม่มาเต้นยัวแล้ว ไม่ลอนนะอีไม่ลอนไม่ลอนเลย ไม่ลอนนะอีไม่ลอนไม่ลอนเลยสู้เขาสู้เขาสิวะไม่ลอนนะอีไม่ลอนไม่ลอนเลย
นะครับผมนะครับในการเร่งเสียงเบสนะครับแรงๆนะครับผมนะครับเสียงกลางนะครับจะขึ้นกี่โมงก็ได้นะครับขอแค่เสียงไม่แตกไม่พลาดนะครับส่วนมันเสียงยังไงก็เรามาปรับเร่งที่พวกปุ่มปรับเสียงได้นะครับผมส่วนเบสนะครับ เราเร่งเสียงเบสนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับดูที่วัดโวลต์ก่อนเลยครับว่ามันขึ้น 13.7 เวลาเสียบปลั๊กครั้งแรกนะครับ เราจะไม่นับนะครับ เรานับแค่ว่าตอนเสียบปลั๊กครั้งแรกนะครับผมไฟมันขึ้นโชว์เลขไหนนะครับผมให้สังเกตที่เลขท้ายนะครับ ให้เลขท้ายนะครับ สมมติว่าเลข7นะครับก็ไม่ให้ต่ำกว่า 6 5 4นะครับเลข4นี่คือสุดๆนะครับผมนะครับแต่จะให้ดีก็คือ 6 5นะครับเลข6ยิ่งดีนะครับผมถ้าให้เลข7กระดิกลงมาเหลือแค่เลข6ก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้คือเปิดยาวๆได้นะครับผมนะครับ แต่ก็ยังมีข้อแนะนำนะครับผมในการเช็คกลิ่นดอกเบสนะครับ เราก็จะมาเช็คที่ความร้อนของข้างในตู้นี้ครับผมแล้วก็ เช็คกลิ่นนะครับ ว่าดอกเบสเรามีกลิ่นไหมนะครับผมนะนี่คือการดูแลเนาะนะครับแต่ถ้าเล่นเราจนเข้าใจแล้วนะครับผมนะครับสบายนะครับยาวๆนะครับผมแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจก็ควรศึกษานิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียตังค์หลายครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับส่วนไม่เข้าใจในส่วนไหนก็โทรมาคุยส่วนตัวได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
ของแท้แท้วะ
แรงๆครับผม หลังคากระพือแล้ว มันต่ำ
ของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกดีนะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกดีนะของแท้แท้วะ โคตรแกตะชีซูนแถวบางชันมองสะดุดแกนโคตรแกตะชีซูนแถวบางชันมองไม่ยุดแกชีจริงนะคุยเรื่องกระไตหนักหนักจริงนะคุยลุยสกปรกลิงของแท้บอกเลยนะของจริง
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกดีนะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกดีนะของแท้แท้วะกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูทีมแท้กูทีมแน่มึงโดนตีนทีมหน้ากูได้แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะทีมหน้ามึงมึงจะมารั่ว
กดกระโตกโดนกระแทกกูทีมหน้ามึงละดึงมากระแทก
แทกหน้ากูทีมแล้วก็แทกฟันหน้ามึงก็โยกกระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกกระชอกกระชอกกระแชกกระโทกกระทากระทอกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะ
ของแท้ของแท้แกดีนะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกดีนะของแท้แท้วะ ว่าไงเนี่ยสาวๆจ๋าหนุ่มๆจ๋า 200%ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว เตรียมตัว one two three แกนั่นนะของแท้แกบอกว่าแกมีของแท้ฉันก็เลยต้องรับไปบอกนะขอกระดังมา200ให้มาแกที่จริงมันกระดังสมโคตนะจะเดินหมาทำอะไรก็ไม่รู้จะบอกฉันนะฉันก็ไม่ดูฉันอัดเพลงอยู่บนโต๊ะชาบูฉันเมาอยู่ในสตู
โอเคครับผมนะครับรับประกันนะครับผมคุณภาพเสียงนี้นะครับถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก่อนอื่นก็ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับผม 062-5173840 นะครับโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผมนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ